สวัสดีค่ะ นานามิฮารุกะค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ Jinatsu ค่ะ ก็คราวก่อนเคย Review อาโอโนะเอ็กโซซิสไป แต่ว่าคราวนี้ Dex ก็ได้ แอล ซี ของอุตาบุริมา ซึ่งนาก็ดีใจมากเลย เพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นติ่งเรื่องนี้มากๆเลยล่ะค่ะ วันประกาศนี่แบบแทบจะกรี๊ดลั่นบ้านเลยทีเดียวดีใจมากๆ ก็เอาช่ำเรื่องนั้นไปก่อนละกันมันนอกเรื่อง <laughs> ก็วันนี้เห็นจากเพจเจ้าชายแห่งเสียงเพลงว่าแผ่นออกพอดี ก็เลยรีบไปสอยมาเลย แล้วก็ตัดสินใจทำ Review นี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างแผ่นไทยกับแผ่นญี่ปุ่น เอ๊ะ แต่จริงๆแตกต่างกันเปล่า เอ๊ะ ก็ไม่น่า อ่ะ เดี๋ยวรอดูดีกว่าค่ะ ก็ก่อนอื่นเนาะ ต้องเริ่มกันที่แนะนำแผ่นญี่ปุ่นก่อน สำหรับเรื่องอุตาโนะพรินซามะ ภาคแรกก็คือภาคมาจิเลิฟ พันเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งจะมี สิบสาม ตอน หก แผ่น แผ่นสุดท้ายจะมี สาม ตอนค่ะ สำหรับแผ่นแรกแผ่นนี้ นี่ โชว์โชว์โชว์ เออ เห็นหน้าคนนี้ไหมคะ อิโตกิโอโตยะคุง หรือโต้ยนั่นเอง สามีของน้าเองค่ะ อ้า ฟิน ไม่ใช่ นอกเรื่องอีกแล้ว <laughs> ก็แผ่นแรกเนี่ย ออกวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันสิบเอ็ด แผ่นนี้เป็น ดี วี ดี นะคะ ราคา หกพันเก้าสิบ เยน ซึ่งรวมภาษีแล้ว ถ้าไม่รวมก็ ห้าพันแปดร้อย เยน อืม ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ อืม แต่ตอนนั้นรู้สึกสั่งมาก็ สองพันห้าร้อย เนาะ เพราะว่าสั่งร้าน ค่ะ ก็ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ หลัง อึ๊บ ขยับมุมกล้องหน่อย อึ๊ช แล้วก็สัน อืม ค่ะ ก็สำหรับแผ่นแรกเนี่ย จะมีอนิเมะตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง แล้วก็แถมซาวด์แทร็กแผ่นที่หนึ่ง ซึ่งมี สิบสี่ เพลง แล้วก็จะมี Quiz UTA PRINCE part หนึ่ง ซึ่งจะมีเซยูของโต้ยกับโทคิ ก็คือ เทราชิมะทาคุมะซัง กับมิยาโนะมาโมรุซัง ค่ะ สำหรับภายในแผ่นก็ประมาณเท่านี้ ทีนี้มาลองดูภายในปกกันดีกว่า อ่ะ เปิดแล้ว เปิดแล้ว หนุ่มเคะโผล่มา อ้า ฟิน <laughs> เริ่มบ้าอีกแล้วเรา ค่ะ นี่ หมุนหมุน สวยงามค่ะ อืม เปิด อิช ก็จะเหมือนหน้าปกเลยนะคะ ก็จะมีบุ๊กเล็ตเล่มเล็กๆแถมมา หยิบก่อน โอ๊ย ทำไมหยิบไม่ขึ้น อ่า และอันนี้ก็เป็นซาวแท็ก ค่ะ สำหรับ booklet เนี่ย ก็บางมากๆ <laughs> พูดได้คำเดียวบางมาก มีแนะนำแต่ละตอน มองดูโต้ยค่ะ มองดูโต้ย สะกดจิตทุกคนค่ะ จงรักโต้ยนะคะ <laughs> เปิดออกมา ก็จะมีโต้ย แล้วก็นานามิค่ะ เห็นไหมพระนางต้องคู่กันค่ะ ไม่ใช่ผิด <laughs> ก็จบกันไปนะคะสำหรับแผ่นของญี่ปุ่น ก็มีเท่านี้ละค่ะ เป็นราคาที่โหดร้ายมากๆสำหรับแฟนเกิร์ลทั้งหลาย แต่สุดท้ายก็ซื้อมาจนได้ เพราะว่าแรงอวย อ่ะ ก็จบกันไปสำหรับแผ่นญี่ปุ่น เอาออกไปก่อน อึชอึช อ่า ทีนี้มาดูแผ่นไทยกันค่ะ ไปสอยมาสดๆร้อนๆเลยจากร้านบูมเมอแรง ราคาก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพราะว่าเป็นสมาชิก อืม ทีนี้มาอ่านกัน เขาเขียนว่าอะไรนะ อุชอุชอุช ไอดอลแอนิเมชันเพื่อคนชอบหนุ่มหล่อ UTA PRINce รักพันเปอร์เซ็นต์ของเจ้าชายไอดอล รับดีวีดีของหนุ่มหล่อไปชื่นชมที่บ้านสักหน่อยไหมครับ ในกล่องมีแผ่นทับข้อมูลหนุ่มหล่อแถมด้วยนะ นั่นแหละค่ะ ก็ <coughs> ส่วนที่แปลกก็จะมีตรงชื่อเนาะ UTA PRINce ซึ่งถ้าเป็นแผ่นของญี่ปุ่นก็จะไม่มี อ่ะ เทียบเทียบให้ดู นี่นี่นี่ ค่ะ อืม อืม มาดูข้างหลัง อ่ะ หมุน ข้างหลังก็ไม่มีอะไรแตกต่างเนาะ นอกจากส่วนที่แปลจากภาษาญี่ปุ่นมาเป็นภาษาไทย นี่ ดูค่ะ ดูค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็ขอชำแหละสักครู่นะคะ เพราะว่าซื้อมานี่ยังไม่ได้แกะเลย <laughs> รีบมา Review มากเลย รอสักครู่กันค่ะค่ะ หลังจากชำแหละเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ สวยสดงดงาม อ่า ฟิน อีกแล้ว <laughs> อ่า ทีนี้มาแกะดูข้างในกันดีกว่า อ้อ อ้อ ก่อนอื่นอย่าพึ่ง มาดูตรงสันค่ะ นี่ UTA PRINCE รัก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าชายไอดอล ราคาปก สี่ร้อย บาท อ่ะ เรามาเทียบกับของญี่ปุ่นดูนะคะ ตรงสัน นี่นี่นี่ สวยสดงดงามค่ะ อ่า ทีนี้มาชำแหละของ Dex กันเลย อ๊ะชา หน้าปกก็เหมือนกันค่ะ ด้านหลังค่ะ เหมือนกันเกือบหมดเลยเนาะ ก็จะมีสองตอน เข็มทิศสีรุ้งกับ Brand New Melody ซึ่งเป็นตอนที่ฟินมากๆ อย่าลืมดูกันนะคะทุกคน <laughs> อ่ะ ทีนี้มาเปิดกัน นี่ข้างใน <coughs> จะมีบุ๊กเล็ตเหมือนกับของญี่ปุ่น นานาข่าวสารเกี่ยวกับเจ้าชายแห่งโรงเรียนซาโอโตเมะ Shining หนึ่ง Shining Fan นี่ เปิดดูกันเลยดีกว่า อิชา เหมือนของญี่ปุ่นเดะๆค่ะ แค่แปลมา อิชุบ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ เห็นไหม นี่ ด้านหลัง Shining Step ซึ่งไม่มีขายจริงนะคะ <laughs> คงไม่มีใครอยากได้มั้งคะเนี่ย <laughs> หามากเลย เออ โอเค อ่า ส่วนในบุ๊กเล็ตจะไม่อ่านให้ฟังแล้วกันนะคะ เพราะว่าจะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องเกินไป <laughs> ทุกคนก็ไปซื้อแล้วก็ไปหาอ่านกันแล้วกัน อืม โอเค ค่ะ นี่ ซูมตัวแผ่น อันนี้จะมีแค่แผ่นเดียว อืม จะเห็นว่าสีตรงนี้มันจะไม่เหมือนของญี่ปุ่น อ่ะ เดี๋ยวเปิดของญี่ปุ่นมาเทียบให้ดูดีกว่า อ่ะ อุชา อุชา นี่นี่นี่ เห็นไหมคะ ของญี่ปุ่นจะเป็นสีน้ำเงิน อ่า แต่ของไทยจะเป็นสีสดงดงามมาก อ่า อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ ชอบสีสดๆ <laughs> นี่เทียบเทียบเทียบ เนาะ ตัวบุ๊กเล็ตก็เทียบกัน อ่ะ เห็นสิ่งผิดปกติแล้วค่ะ มันก็คือ มันเขียนว่า Shining เก้า กับ Shining หนึ่ง อ้าว อ้าว แล้วมันต่างกันยังไง อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็นะคะ นั่นแหละ <laughs> ปิดมันเป็นความลับต่อไปค่ะ Shining เก้า กับ Shining หนึ่ง นี่ โชว์อีกรอบ เปรียบเทียบนะคะ นี่ โอ้ยตาย มองกี่รอบก็ฟินค่ะ เป็นแผ่นที่ฟินมาก โอ้ยชอบเหลือเกิน ก็สำหรับความแตกต่าง ก็จะมีที่ว่าแผ่นของไทยจะไม่มีซาวแท็กแถม แล้วก็จะไม่มีควิสอุตาปุริด้วยนะคะ จะมีแค่อนิเมะเพียงสองตอน ก็ถ้าคิดถึงเรื่องความแตกต่างก็นึกถึงราคาเข้าไว้นะคะ สองพัน กับ สามร้อย สองพัน กับ สามร้อย ก็ถือว่าในไทยนี่ก็คุ้มมากแล้วนะคะ สามร้อย บาทเนี่ยได้อนิเมะสองตอน แถมแพ็กเกจก็สวยงามมากๆ ก็คงไม่มีอะไรจะพูดเพิ่มแล้ว อ๋อ อีกอย่างหนึ่งจุดสังเกตค่ะ นี่จะเห็นว่าแผ่นของญี่ปุ่นจะมีรอยระยิบระยับอย่างนี้ด้วย แต่ของไทยจะไม่มีนะคะ จะเป็นแผ่นใสๆอย่างเดียว นี่ก็เป็นการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ถ้าจะมองดีๆ รอยระยิบระยับก็จะเป็นรูปดาวด้วยนะคะ โอ้ยสวยมาก อืม ยิ่งมาวาดคู่กันยิ่งฟินค่ะ โอ้ย โต้ยเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย โต้ยโต้ยโต้ย โต้ยโต้ยโต้ย ค่ะ ก็หลังจาก Review สองอันนี้ไป ทุกคนคงจะได้เห็นแล้วว่าของไทยกับของญี่ปุ่นมีอะไรแตกต่างกันบ้าง จริงๆก็ถ้าจะให้พูดเนี่ย ของไทยถือว่าคุ้มนะคะ นอกจากจะทำแพ็กเกจออกมาได้สวยงาม แล้วยังเนี้ยบอีกด้วย คือแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดเลย เพียงแต่อาจจะแถมน้อยไปนิดนึงก็เพราะของญี่ปุ่นก็ไม่ได้แถมอะไรเยอะเนาะ อ่ะ ก็อยากให้ติ่งเจ้าชายทุกคนได้ซื้อแผ่นนี้เก็บสะสมค่ะ เพราะว่าคุ้มและฟินมาก อ่ะ รับประกันจาก Jinatsu เลยอะ เออ เออ ก่อนจบเราก็จะพาทัวร์โต๊ะเรานิดนึงนะคะ อ่า แอบขอเผยความเป็นติ่งโต้ยหน่อยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ โต๊ะโต๊ะ เย่เย่ มองขึ้นไปค่ะ
มองตัวตนที่กวดไว้ลงทิ้งตัวกันมาในยามเย็นเสียงที่เพียงปอนำพาความหนาวชวนสั่นให้เข้ามา
จอคอมโต้ย เอ้าเลื่อนขึ้นไปอีกนิดอ้า เห็นไหม คอลเลกชันโต้ยที่เราภูมิใจนำเสนอ
ที่เรายืนอยู่มีเพียงแค่ฉันและเธอกับเสียงหัวใจที่ฟังก้องดัง
หมุนหมุนหมุน พับพับพับใหญ่มาก สติ๊กเกอร์โต้ย ชอบมากค่ะ เป็นอะไรที่ฟินมากๆโอ้ย
รู้ว่าทำไม
หมุนอีกนิด
ภาพที่สะท้อนจึงเป็นภาพของฉันนั้นน่าเจ็บ
ตรงข้างบนก็มีนิดนึงนะ นี่
เมื่อช่องว่างของเรา
เอ๊หมดแล้ว
เริ่มลดน้อยลงไป
ค่ะงั้นก็ขอจบ
จนแทบเวลาหยุดลมหายใจ
Review ครั้งนี้เลยไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าถ้ามีนะคะ บ๊ายบาย
ที่มีใจนี้ของเธอจูบนี้ของเราเป็นความลับได้ไหม ความรู้สึกที่เฝ้าคอยกระซิบอยู่ข้างหูให้ทรมานจนกลายเป็นแผลลึกๆในใจ